สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร รายการของเราออกอากาศทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที และนอกจากจะรับฟังได้ทางวิทยุแล้ว คุณผู้ฟังก็ยังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ทาง YouTube ที่ช่อง NURADIO อีกช่องทางหนึ่งนะคะ วันนี้ดิฉันพรวี ธนิเทศรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ เมื่อครั้งก่อนดิฉันได้นำเสนอรายการของเราไปในหัวข้ออาหารขึ้นชื่อของประเทศอังกฤษ แต่ก็เป็นตอนที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งอาหารที่นำเสนอไปก็ค่อนข้างจะเป็นที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีค่ะ ก็ได้แก่ English breakfast fish and chip แล้วก็ afternoon tea รวมทั้ง scone แล้วก็ cold sandwich ซึ่งเป็นอาหารที่รับประทานในเซตของ afternoon tea นั่นเอง แต่ว่าอาหารขึ้นชื่อของอังกฤษก็ยังมีจานอื่นๆอีกมากมายนะคะ มาวันนี้ก็เลยจะขอนำเสนอในหัวข้ออาหารขึ้นชื่อของประเทศอังกฤษกันต่อเป็นตอนที่สองค่ะ เรามาลองติดตามรับฟังกันนะคะ ว่าจะมีจานไหนน่าสนใจแล้วก็น่าอร่อยกันบ้าง ข้อมูลในวันนี้ส่วนหนึ่งนำมาจากเว็บไซต์ อี เอฟ แอล ยู เค ดอท เน็ต และ training talk ยู เค ดอท คอม ค่ะ เรามาเริ่มที่จานแรกนะคะ Traditional Yorkshire Pudding เจ้า Yorkshire Pudding นี้เป็นอีกหนึ่งเมนูสุดคลาสสิกของอังกฤษ ที่เป็นที่นิยมทานกันอย่างกว้างขวาง แต่ว่าเมนูพุดดิ้งของอังกฤษนั้นจะแตกต่างจากพุดดิ้งที่เป็นขนมหวานนะคะ เพราะว่าเจ้า Yorkshire Pudding นี้จะจัดว่าเป็นของคาวหรือว่า savory เราเรียกว่าเป็น savory dish นะคะ savory S A V O R Y หมายถึงอาหารคาวค่ะ ก็คืออาหารที่มีรสชาติอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่พวกของหวานนั่นเองค่ะ เพราะว่าเจ้า Yorkshire Pudding นี้ก็จะทำจากแค่ส่วนผสมคือไข่แป้งแล้วก็นม แล้วก็จะสามารถรับประทานเป็นเครื่องเคียงกับอาหารได้มากมายนะคะ โดยนิยมเสิร์ฟกับเกรวี่หัวหอมเพื่อเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยหรือเป็นอาหารมื้อหลักหลังจากการไปโบสถ์ในวันอาทิตย์ค่ะ หรือที่เรียกว่าเป็น Sunday Roast โดยจะเสิร์ฟเจ้า Yorkshire Pudding ในจานของ Sunday Roast เคียงคู่ไปกับ Roasted Beef หรือว่าเนื้ออบค่ะ รูปร่างหน้าตาของ Yorkshire Pudding ก็จะเป็นขนมปังก้อนกลมฟูๆ นุ่มข้างในกรอบข้างนอก แล้วก็มักจะมีหลุมอยู่ตรงกลาง สาเหตุที่เจ้า Yorkshire Pudding ไม่จัดว่าเป็นของหวาน แต่ว่ากลายเป็นของคาว ก็เพราะว่ามีน้ำเกรวี่ข้นๆ จากเนื้ออบนะคะ ที่มีรสชาติเค็มปะล่ำปะแล่มมาราดให้ชวนอร่อย เพราะว่าจริงๆแล้วรสลำพังเจ้าตัว พุดดิ้งนี้ก็ไม่ได้มีรสชาติอะไรมากนะคะ ก็จะเป็นเหมือนขนมปังทั่วๆไป เรามาต่อกันที่จานที่สองนะคะ ซึ่งก็คือ Sunday Roast ที่เจ้า Yorkshire Pudding เมื่อกี้ถูกนำมาทานเป็นอาหาร เคียงคู่นั่นเองค่ะ หากจะกล่าวถึงวัฒนธรรมการรับประทานอาหารของชาวเมืองผู้ดีอังกฤษ เจ้า Sunday Roast นี้ก็เป็นประเพณีการรับประทานอาหารของชาวอังกฤษและชาวไอริช ที่ถูกกล่าวถึงกันอย่างแพร่หลายแล้วก็สืบสานกันมามากกว่าร้อยปีแล้ว เป็นการรับประทานอาหารร่วมกันทุกวันอาทิตย์ในช่วงเวลากลางวัน โดยเมนูก็จะประกอบด้วยเนื้ออบเป็นหลักนะคะ หรือว่า roasted beef โดยจะควบคู่กับเครื่องเคียงนานาชนิด แล้วก็เจ้า Yorkshire Pudding ก็เป็นหนึ่งในเครื่องเคียงของ Sunday Roast นี้ค่ะ ในประเทศอังกฤษอาจจะได้ยินชื่อเรียก Sunday Roast ต่างๆกันไปนะคะ บางก็เรียก Sunday Dinner เรียก Sunday Lunch หรืออาจจะเรียก Sunday Joint ก็ได้เช่นกันนะคะ ความเป็นมาของ Sunday Roast นั้นเล่าต่อๆกันมาว่าในอดีตนะคะ ในหมู่บ้านทาสแห่งหนึ่งที่รับใช้คหบดีในชนบทของอังกฤษ ซึ่งระหว่างสัปดาห์นั้นทั้งสัปดาห์นะคะทาสก็ต้องทำงานรับใช้คณบดีคหบดีเป็นเวลา หก วัน และเมื่อถึงวันอาทิตย์ก็จะเป็นวันพักผ่อนของพวกเขา กิจกรรมของพวกพวกทาสเหล่านี้นะคะ หลังจากที่ทำกิจกรรมทางศาสนาที่โบสถ์เสร็จในตอนเช้า คือชาวคริสต์ก็จะไปโบสถ์กันในวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ หลังจากที่เสร็จศาสนกิจในตอนเช้าแล้ว ส่วนใหญ่เหล่าทาสผู้ชายก็จะรวมตัวกันที่ทุ่งเพื่อฝึกการสู้รบสำหรับการเตรียมตัวที่จะต่อสู้กับศัตรูของขุนนางนะคะ เมื่อฝึกกันเสร็จสิ้นพักผ่อนแล้วแต่ละคนก็จะได้รับบำเหน็จจากรางวัลนะคะ จากขุนนางเป็นเหล้าสองสามแก้ว แล้วก็ตามด้วยเนื้อวัวอบนี่เองค่ะ และนั่นเองก็เป็นจุดเริ่มต้นของประเพณี Sunday Roast ของประเทศอังกฤษนับตั้งแต่นั้นมานะคะ ก็คือจะทานเจ้า Roasted Beef ถือว่าเป็น Sunday Roast กันในวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับวิธีปฏิบัติของ Sunday Roast นั้นเกิดขึ้นจากการอบเนื้อซึ่งต้องใช้เวลานาน ก็ทำให้แม่บ้านชาวอังกฤษสามารถทิ้งไว้ในเตาอบได้นะคะ โดยทิ้งไว้ตั้งแต่ก่อนเข้าโบสถ์ในวันอาทิตย์ตอนเช้า ซึ่งปกติทุกคนในครอบครัวก็จะไปโบสถ์พร้อมกัน และเนื้อที่ใส่ไว้ในเตาอบนั้นก็จะสุกพอดีในเวลาที่ทุกคนกลับมาบ้านนะคะ จะไปโบสถ์ตอนเช้าใช่ไหมคะ ตลอดครึ่งเช้าก็อยู่ที่โบสถ์ แล้วพอกลับมาบ้านก็จะเป็นเวลาใกล้ๆสายๆใกล้ๆเที่ยงละก็จะถึงเวลาอาหารกลางวัน ทุกคนก็จะกลับมารับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน ซึ่งก็จะถือเป็นมื้อหลักของครอบครัวที่จะอยู่พบปะกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาในหนึ่งสัปดาห์นั่นเอง แล้วก็จะได้ร่วมรับประทานกันอย่างออกรสเสน่ห์ของการอบเนื้อซึ่งถือเป็นเมนูหลักแบบที่ชาวอังกฤษและชาวไอริชมักจะทำกันเป็นประเพณีในทุกบ่ายของวันอาทิตย์ ก็คือการที่สามารถที่จะใช้เนื้อได้ทุกประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัว เนื้อหมูนะคะหรือว่า pork เนื้อแกะหรือว่า lamb เนื้อไก่ก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งเป็ดห่านหรือว่าไก่งวงนะคะ หรือเนื้อสัตว์ป่าก็สามารถนำมาอบได้ขึ้นอยู่กับฤดูกาลแล้วก็ความชื่นชอบของสมาชิกในแต่ละครอบครัวนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้ออบประเภทไหนก็ตามนะคะ เครื่องเคียงที่ขาดไม่ได้ก็คือ boiled vegetables หรือว่าผักต้มนะคะ boiled vegetables แล้วก็ roasted vegetables ก็คือผักอบ ก็สามารถเป็นผักได้นานาชนิดตามฤดูกาล เช่นอาจจะเป็น roasted potatoes มันฝรั่งอบ roasted carrot แครอทอบก็ได้เช่นกันนะคะ ซึ่งก็จะอบด้วยน้ำมันที่ได้จากเนื้ออบนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เช่นเดียวกับน้ำเกรวี่นะคะ ก็จะได้จากน้ำที่ได้จากการอบเนื้อ เจ้าผักต้มนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้เคยเป็นเครื่องเคียงอาหารหลักของชาวอังกฤษเกือบทุกชนิด แต่เมื่ออังกฤษได้รับอิทธิพลจากอาหารต่างชาติ ก็ทำให้ประเพณีการเสิร์ฟผักต้ม คู่กับอาหารหลักนี้ก็เริ่มหายไปนะคะ ก็เลยกลายมาเป็นผักอบเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย อาหารจานต่อมานะคะ มีชื่อเรียกที่น่าสนใจ Bangers and Mash Bangers and Mash เป็นอาหารอาหารพื้นบ้านสไตล์ครอบครัวของ Great Britain และก็ Ireland โดยมีไส้กรอกทอดนะคะ ไส้กรอกทอดนี้ก็คือ Bangers แล้วก็มีมันฝรั่งนึ่งบดผสมเนยแล้วก็นมสดที่เรียกว่า mashed potato แล้วก็ยังมีหัวหอมใหญ่ผัดเนยนะคะ ราดด้วยน้ำเกรวี่อยู่ในจานนี้ด้วย มีข้อสงสัยว่าทำไมเรียกเจ้าอาหารจานที่มีไส้กรอกทอด มันฝรั่งบดนะคะ นี้ว่า bangers มีไส้กรอกทำไมไม่เรียกว่า sausages หรือว่า sausage ทำไมเรียกว่า bangers ว่ากันว่าหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนื้อสัตว์ขาดแคลนค่ะ ก็ทำให้ต้องผสมอาหารประเภทแป้งแปรรูปผสมน้ำด้วยนะคะ ลงไปในไส้กรอกเพื่อเพิ่มปริมาณค่ะ เพราะว่าเนื้อสัตว์ในตอนนั้นแพงแล้วก็สามารถใช้ได้ในปริมาณที่น้อย เมื่อนำเจ้าไส้กรอกในรูปแบบที่มีทั้งแป้ง และก็น้ำแล้วก็เนื้อสัตว์ผสมกันนี้ไปทอด ส่วนผสมของน้ำในไส้กรอกก็จะทำให้ไส้กรอกระเบิดในน้ำมันที่เดือดนะคะ ก็เลยเกิดเป็นเสียงดัง bang bang ก็คือเสียงปังปังในภาษาไทยนั่นเองค่ะ เจ้าไส้กรอกแบบนี้ก็เลยถูกเรียกว่าเป็น bangers นั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งจานนะคะ ซึ่งใช้ส่วนผสมจากเจ้าไส้กรอกนี่อีกเช่นกันนะคะ ก็คือจานที่มีชื่อน่ารักว่า Toad in the Hole Toad in the Hole เป็นอาหารพื้นบ้านที่นิยมในอังกฤษและสกอตแลนด์ ซึ่งทำจากการนำแป้งยอร์กเชียร์พุดดิ้งมาราดไปบนไส้กรอกนะคะ แล้วก็นำเข้าไปอบให้สุก โดยปกติก็จะใช้เป็นไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกแบบอังกฤษก็มักจะเป็นไส้กรอกที่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ แล้วก็แป้ง แล้วก็ส่วนผสมของน้ำด้วยนั่นเองค่ะ แต่บางครั้งนะคะก็สามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์ชนิดอื่น โดยไม่ใช้ไส้กรอกนะคะ เปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์ชนิดอื่นได้ตามสะดวก ซึ่งก็จะเสิร์ฟพร้อมหัวหอมผัดน้ำเกรวี่แล้วก็ผักต้มนั่นเอง ส่วนชื่อ Toad in the Hole ที่แปลตรงตัวได้ว่าคางคกในหลุมนะคะ Toad T O A D Toad ก็คือคางคกนั่นเองค่ะ Hole ก็คือหลุม ชื่อน่ารักทีเดียวนะคะ ซึ่งเดิมทีไม่ได้เรียกชื่อนี้นะคะ แต่มาปรากฏในภายหลังว่ามีคนเรียกชื่อนี้ โดยการเปรียบเปยว่าชื่อนี้มีต้นกำเนิดจากเมืองอัลมัตในเขต นอร์ทัมเบอร์แลนด์ สาเหตุจากสนามกอล์ฟในท้องถิ่นมักจะมีคางคกอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ ที่ลงไปอยู่ในหลุมของสนามกอล์ฟด้วย ซึ่งก็ดูแล้วหน้าตาเหมือนอาหารประเภทนี้ ที่ให้เห็นสภาพของไส้กรอกที่โผล่พ้นแป้งออกมาเหมือนกับหัวคางคกนั่นเองค่ะ ก็เรียกอาหารจานนี้ว่าคางคกในหลุมหรือว่า toad in the hole นั่นเองนะคะ โดยคุณผู้ฟังสามารถไปเสิร์ชชื่อนี้ดูรูปในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ จะเห็นหน้าตาของอาหารจานนี้ที่ค่อนข้างจะสมชื่อเลยทีเดียว จานต่อมานะคะ เป็นอาหารขึ้นชื่อของอังกฤษอีกเช่นกันก็คือ Shepherd Pie แล้วก็ Cottage Pie Shepherd Pie หรือว่าพายของคนเลี้ยงแกะนะคะ โดย Shepherd ก็คือคนเลี้ยงแกะนั่นเอง สาเหตุที่ชื่อนี้เพราะว่าเป็นพายที่ใช้เนื้อแกะบดหรือว่า ground lamb โดยอาจจะเป็นการหั่นหั่นแบบลูกเต๋านะคะ หรือหั่นแบบ dice D I C E dice แล้วก็เอาเจ้าเนื้อแกะนี้ไปตุ๋นในน้ำเกรวี่โดยมีมันฝรั่งบดปิดอยู่ชั้นบน ซึ่งถ้าทำด้วยเนื้อวัวบดนะคะ หรือเรียกว่าเป็น ground beef ก็จะเรียกว่าเป็น cottage หรือว่าพายจากกระท่อมนั่นเองค่ะ เปรียบเปรยได้กับอาหารของคนชนบท คือถ้าเป็นพายที่ทำจากเนื้อแกะจะเรียกเป็น shepherd pie ส่วนถ้าทำจากเนื้อนะคะ เนื้อวัวบดก็จะเรียกว่าเป็น cottage pie Shepherd pie มีความพิเศษจากพายชนิดอื่นๆ โดยการที่เขาไม่ได้ใช้แป้งพายในการปรุงนะคะ แต่จะใช้มันบดโปะทับลงไปบนไส้พายนะคะ แล้วก็อบ ซึ่งก็ใช้ทานเป็นอาหารกลางวันจานเกร่งของชาวอังกฤษ โดยเครื่องปรุงหลักของ Shepherd Pie ก็จะประกอบด้วยมันบด หัวหอม แครอท ข้าวโพด โดย Shepherd Pie นี้มีที่มาจากการคิดค้นนำวัตถุดิบหรือเรียกว่า ingredients และก็อาหารที่เหลือจากมื้อก่อนนะคะ จะเรียกว่า leftover นำ leftover นั้นมามาแปลงร่างเป็นเมนูอร่อยขึ้นมานะคะ โดยเชื่อว่ามาจากไอเดียของชาวบ้านแถบชนบทของอังกฤษในศตวรรษที่ สิบแปด ซึ่งในขณะนั้นนิยมใช้วัตถุดิบหาได้ง่ายๆ แล้วก็มีราคาถูก เช่น มันฝรั่งมาแทนแป้งเหมือนพายทั่วไป โดยตัวพายจะมีลักษณะเป็นสตูเนื้อสัมผัสฉ่ำนะคะ แล้วก็ปิดหน้าด้วยมันฝรั่งบดหอมๆ ซึ่งก็นับว่าเป็นวิธีที่ชาญฉลาดมากๆในการนำอาหารที่ทำเหลือมาดัดแปลงใช้ประโยชน์แถมยังออกมาเป็นอาหารที่หน้าตาดูดีน่ารับประทานมากๆอีกด้วยค่ะส่วนก็คือ Shepherd Pie เป็นพายที่ไม่ได้มีแป้งพายนะคะ แต่ว่าใช้มันฝรั่งปิดตัวเนื้อแทนแป้งนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งจานนะคะ จานนี้เป็นพายที่มีแป้งพายจริงๆค่ะ ก็คือ Steak and Kidney Pie Steak and Kidney Pie ก็จัดว่าเป็น uh, savory pie เช่นกันนะคะแต่ว่าเป็นพายที่จัดว่าเป็นอาหารคาวไม่ใช่พายหวานๆที่ทานมีขนมอย่างที่เราคุ้นเคยกัน ใครที่เคยอ่านวรรณกรรมชื่อดังก้องโลกอย่าง Harry Potter ก็คงจะเคยได้ยินชื่อนี้ชื่อเมนูนี้กันอยู่บ้างนะคะ ความแปลกของอาหารจานนี้ก็คือการนำพายมาบรรจุไส้ด้วย diced beef ก็คือเนื้อที่หั่นเป็นเต๋านะคะ แล้วก็ diced kidney ไต kidney ก็คือไตนะคะที่นำมาหั่นเป็นลูกเต๋า ก็อาจจะเป็นไตของเนื้อนะคะ beef ไตของแกะนะคะ หรือว่าไตของหมูก็เช่ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็อาจจะมี fried onion หัวหอมผัดนะคะ แล้วก็มี brown gravy น้ำ gravy สีเหลืองทองอร่าม ซึ่งนำส่วนผสมทั้งหมดนี้มาผัดกันอย่างกลมกล่อมเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งก็ดูจะแปลกไปสักหน่อยนะคะ ที่ใช้ไตมาเป็นส่วนผสมของอาหาร แต่ก็จัดเป็นเมนูที่ชาวอังกฤษชื่นชอบเป็นอย่างมาก ถึงกับบอกไว้เลยว่าถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ค่อยชอบทานเนื้อก็ตาม แต่ถ้าได้ลองเมนูก็จะต้องติดใจกันทุกรายนะคะ แล้วก็มักจะซื้อหารับประทานกันได้โดยทั่วไปทั้งในร้านเบเกอรี่หรือว่าในผับต่างๆ เช่นกัน ก็หวังว่าเกร็ดความรู้เกี่ยวกับอาหารขึ้นชื่อของประเทศอังกฤษในตอนที่สองที่นำเสนอไปในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังในการเรียนรู้วัฒนธรรมอาหาร เรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งอาจเรียกน้ำย่อยกันได้บ้างนะคะ และวันนี้เวลาของรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษก็ได้หมดลงแล้ว ขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอดนะคะ พบกับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษได้ทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที และทาง YouTube ที่ช่อง NURADIO ได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ และสำหรับวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้ว คงต้องลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ